We will we will rock you
เชื่อปรับ
วันนี้อยู่กับ Minecraft เบอร์
เอาด้วยครับผมสวัสดีคนอยู่กับผมที่สองชามซึ่งวันนี้ทำอะไรวันนี้เล่น Murder ไหมครับในเกมในเก่าวินจ้า
เราเป็นเต่านินจาบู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 แหละ
อะไรเชี่ยอะไรนะ
innocent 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 innocent
แหม
เฮ้ยถ่ายปกถ่ายปกถ่ายปกแล้วถ่ายปกก่อน
ชื่อพี่ มามามารวมตัวกันรวมตัว
ลงตัวกันลงตัว
รวมตัวเต่านินจารู้เปล่า
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ยมีคนตายละ
อ่า
ตรงไหนตรงไหน
เอ
เราเริ่ม้เปิดกันแล้วนะ
ย
เร็ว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 ข้างล่าง
จ๊ะนี่นี่ใคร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 
สีแดงโบสสีแดงโบสแอร์พี่พี่สีแดง
สีแดงบอส
นี่ใหญ่พี่เก็บทองอยู่
กูเกิดกูเกิดไกลอ่ะ
ไม่ไม่สีสีมันคือกันสีมันคือกันเฉย
ลงมาดิพี่ลงมาดิพี่เฟิร์สลงมาดิเอ้ยเจอเสียเอ้ยเดี๋ยว
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ะปะ
ไอ้เหี้ย
พี่เรา
โป๊ะปะ
ซัดซัดแล้ว
พี่เรา
ไม่โป๊ะระแวงอะไรเงี้ย
ซัดแล้วเมอร์เดอร์ซัดแล้วเว้ย
เร็วดิพี่ฟ้าถ่ายรูปเร็ว
แล้ว
แค่สามสอง
หนึ่งสองหนึ่งเออโอเค
แล้วมาดู the selfie ตื้อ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 
ตืดตืดตืดโอเค
เจอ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 
ตื้อตื้อตื้ออ้า ว
นั่นไงกูว่าแล
อุ้ยเฮีย้อุ
วแม่งต้องอยู่แถวนี้
้ย เดินมัน
ใครวะใครวะ
บอสบอสคุงบอสคุงบอสคุง
ไอ้โบ๊ทไง
แหม
เฮียโบ๊ทมึงฆ่าพี่น้องกันได้เลยเหรอมึงฆ่าพี่น้องลงได้ลงเลยเหรอ
ไอเต่ากระดอนนี่
ดูดิ ไอ้เต่า
เออ
กระดอง
กระดองกระดอง
กระดองกระดองกระดอง
กระดองเดี๋ยวเฮ้ยไม่กระดอ
sorry sorry
นั่นไง
sorry sorry นี่นี่มันเพลงนั่นนะพี่ sorry
ใช่ใช่
กระดอง
sorry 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 โอ๊ยตาย
อะ ไอ้เหี้ย
นี่บอกเลย น้องๆหลายคนคงจะคิดถึงพี่ฮะพี่ฮับพี่ป้องไปไหนฮอปนี่ฮะพี่ก็กลับมาแล้วนะฮะ
พี่โป้งไปตายน้อง
อ๋อแม่งคือไม่อยากจะบอกเว้ยพี่ไปบ้านพี่พี่โบ๊ททีไรกูป่วยทุกทีเลย <laughs> คือแบบกลับมานี่หน้าซีดแบบเขียวเลย
บอสคุงก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
อ้าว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 โอ้โหดูแม่งรวมตัวเดี๋ยวแม่
ร่อนแล้วโอ้โหว่าวไปแล้วนะ
โอ้ ยรอดรอดรอดเอามีดไปเอา
จุดจุดนี้
เฮ้ยมีด
มีดไปมีดไป
แล้วมีดเล็กอะ มีดใหญ่
อ่ะแล้วมีดใหญ่อ่ะ
และมีดน้อยอ่ะ
ไขควงเล็ก
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้อันมาอันใหม่แล้วเว้ยในเมื่อเราเป็นเต่านินจาเราต้องหาอันใหม่มา
เชี่ยอะไรนะพี่ เต่าเหรอ
ใช่กระดองไงกระดอ
กระดอ
เออเออ
กระดอใหญ่ยังไงกระดองไอ้เหี้ย
กระดอใหญ่
เออกระดอง
กระดองไหมล่ะมึง
กระดอง
อ่ากระดอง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 
กระ
กระดองอันนี้กระดองใหญ่อะแต่
ดอง
อ่านี่
ถ้ากระดอง
กระดอ
กระดองใหญ่
เล็กอะ
กระรอก ดู
กระดอใหญ่อะ
กูไม่ขนาดไหนดูนี่โดดมาอย่างงี้
นินจานินจานินจา
นู
นินจา
เด้เด้ใช้ใช้วิชาปราบนินจา
นู นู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 มึง
เอ้ยพูดนินจานินจา
นะฮะ เรามาดูครับว่า
ว่า
เจ้ากระดอนนิ่มคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปเราติดตามโอ
กระดอง
เอ็น จี เฮ้ยข้างบนพี่พี่โบ๊ทกำลังโดนเล็งพี่โบ๊ทกำลังโดนทิ้งเล็ง
เออ
ลอนดาบไปโดนไม่ตกตายแน่นอนได้จุดนี้โอ้ยรอด
โอ้ย
ดูค่าเนี่ยดูค่าเนี่ยดูค่าเนี่ยอยู่ไหนบักคำเลยมึงเคยแอบพี่ได้เหรออ๋อ
อุ้ยรอดรอดรอด อ๋อ get ละ get ละ
อือ
เจ็ด
นั่นแหละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ในห้องรูปภาพในตำนานห้องรูปลับ
อ๋อ โอ้ห้องรูปภาพในตำนาน
อ๋อห้องที่กูโดนเคยโดนยิงตายใช่ปะ
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทไปถึงทีนี้
อาจจะ
นี่
เออจบครับ
นี่ไงเรียบร้อย
เฮ้ยเจสันเจสันเจสัน
เจสันว่ะเจสัน
เอ้ยเคยเล่น
โอ้โหเสียงข้างหู
อีไลสองอีไลอีไลอีไลอีดอ
ใจเย็นๆข้าคือนินจา
ต่อเลยนะ
เฮา
ไอ้เขาบอกว่าเขาบอ
บอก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 
นินจาเต่านินจาเต่า
กว่าพวกคุณเฮ้ยบอกว่าพวกคุณดูเหมือนว่าดูเหมือน unspeakable เลยนะใช่กูคลิกเบ็ดมันมาแหละ แอบเลยอะ
ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมาดัน
น้องมาดัน
ดันละมาดันเปี้ยงดันละมาดันเปี้ยงถึงน้องปูดเยี่ยวพี่ก็จะดัน
ดันมา เที่ยงมันกระโดดเข้ามา กู
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมาเอาผมไปแอบด้วยได้ไหม
ใครเป็นใครเป็น พูอิส
ไม่อะทำไมเราต้องเอาฆาทำไมเราต้องเอาฆาตกรไม่แอบด้วยคำถามแค่นั้น
โอ้ยเจอแล้ว อ้าวใส่ร้ายกูอีก
ใครเป็นวะ
เห็นไหมเนี่ยมีธนูไม่งั้นยิงนะ
กีพี
อ้าวดักกี้พี
พี่พีเป็น
อีอีมอนสัตว์
เออ
เดี๋ยวตบ
นักกี้พี
ปากโป้กนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไง
ไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยรู้สึกเป็นจริงๆด้วยโอ้โอ้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมาเอาผมไปแอบด้วยได้ไหม
ใครเป็น กูเชื่อละไอ้เหี้ยดักกี้พีจริง ไอ้เหี้ย
แหมเห็นว่าไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อพี่เชื่อน้องกันน่ะ
ไอ้เลว
ไอเด็กเหี้ย
วันหลังคือคือมึงมึงมึงเคยมึงเคยตอแหลเว้ย
พี่พีนะพี่พี
มึงมันคนดอกทองไอ้ม่อนไอ้ป้องไอ้ป้อง <laughs> จ่ายม่อนเฉยเลย
แหม ตอนเปิดคลิปนี่มึงดอกเงินมากเลย
เดี๋ยว
เนี่ยฆ่าพี่ฆ่าน้องไอ้ควายฆ่าแต่
วาย
โอ้
พี่ฆ่าแต่น้อง
ฆ่าพี่ฆ่าน้อง
มึงก็ไม่ต่างอะไรจากกูเลยไอ้ตะดอแดงนิ่งด้วย
มึง การฆ่าพี่ฆ่าน้องเว้ย
โหเนี่ยพอเดี๋ยวฆ่าคนอื่นเนี่ยเห็นป่ะตัวเองโดน
เอ
ใช่โคตรเลว
ฆ่าเองอ่ะ
อ
เลยโคตรระยำเลย
เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าแบบกรรมใดใครก่อกรรมดอ
อะไร
กำดอชักว่าว
ชักว่าวอ่ะ
เดี๋ยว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 เออ
เดี๋ยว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 
ถ้าติดเลทเกินไปก็ต้องขอขอโทษด้วยฮะเออ
มึงมันมึงมันตัวชักว่าวเฮีย
ทำไมบุ้ยทำไมพวกมึงเล่นกับพลอยแบบเพราะจังวะแล้วทำไมเล่นกับพวกกับพวกเดียวกันนี่แบบ
คือว่าเรามัน เออใช่ผมอยากจะพูดมานานแล้วพูดกับพลอยเออน้องครับเออไปเออเดี๋ยวพี่รอได้พอคุยกับกูคุยอะไรพี่
มึงมันมีหำอ่ะ
เออ
เอ้าก็ก็เอ้า
เยอะแหละคน
ชัดยังชัดยังชัดยัง
เอ้าก็พี่ผู้ชายก็พูดเอาปกติ
ผมขอโทษพี่
ไม่ไม่ไม่
ได้ไม่ใช่เหรอ
พี่เฟิร์สเป็นหน้าตัวเมีย
เออมึงไปตัดหำมาเดี๋ยวกูพูดเพราะว่าให้
ถ้า ถ้าเรียกหยาบๆเลยพี่เฟิร์สเป็นหน้านางหี
เออ เดี๋ยวพี่อัดอัดใจเย็น
อ๋อเหรอ
ม่อน
เซ็นเซอร์ด้วยเฮ้ย
พี่ไม่ได้พอพี่ขอโทษด้วยนะถึงพี่ว่าจะเกิดมามีกรรมโตดำแต่เสือกคำใหญ่
อะไร
โคตรเหี้ยเลย
พี่เฟิร์สกูว่ารอบนี้พี่เฟิร์สเป็น
ใครเป็นใครเป็น
กูว่ารอบนี้พี่เฟิร์สเป็นเชื่อกูป่ะเชื่อกูป่ะเพราะไม่ไม่พี่เฟิร์สก็ไม่พี่เฟิร์สก็ไอมอนอะ
ใครเป็น ไม่ใช่กูเป็น innocent
ไม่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 ไปไกลๆเลยลีโอนาร์โดเนี่ย
ไม่อะ
ไอ้เหี้ยม่อนเนี่ย
เออ
เอ้ยทำไมเป็น
ไม่ นินจาเต่าเอ้ยเดี๋ยวนะปกติแกพวกเราต้องรวมอ่าไม่ต้องละปกติพวกเราต้องรวมตัวกันไม่ใช่เหรอทำไมตอน
เออ
เห็นป่ะ
นี้นี่
พวกเรารวม
เห็นป่ะ
อี
ตัวกันเลย
เห็นป่ะ
พาร์ทนี้แม่งแยกกัน
มึงเชื่อกูยัง
พวกเรา
อยู่จังวะ
มึงเชื่อกูยัง
พวกเรารวมตัวกันเลย
ใครวะสรุปกูว่าแทนเลย
ใครเป็นอ่ะ
แปะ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 เนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย
ใครอ่ะ
แปะดูดแหนม
แปะดูดเนิมไม่ว่าคุณจะอ้วนเตี้ยเหี้ยดำไงก็ให้ดูแปะ
อุ้ยกูหนีก่อน
เฮ้ยสิบสองทามสิบสองทาม
กูแอบกันตรงนี้มีผู้หญิงด้วย
สิบสองทามเป็นเอาเลยเมื่อกี้กันดูเลยกูทำไมไอ้ไอ้
สิบสอง
พี่เบิร์ดทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
กูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใคร
เกิดเก้าสิบสามเดย์
ใครวะ
ไอ้เหี้ย
ไอมอนไอมอนไอมอนกูเห็นแล้วเมื่อกี้ไอมอนไอมอนเป็นไอมอนเป็นกูเห็นดาบมันแล้ว
ไอ้มอนนี่ไง
ม่อน
กูเห็นดาบเลย
part ที่ไอ้ไอ้ตาที่แล้วน้องยัง
นี่ไงกูว่าแล
น้องม่อนยังด่าพี่อยู่เลยไม่ใช่เหรอครับไอ้สัตว์
้ว
ต่อไปต่อไปต่อไปตามพี่เฟิร์สเป็นเชื่อกูป่ะเฮ้ยสองนี่มัน
เหี้ย
โอ้โห
challenge ป่ะวะดูดิหน้ากากเหมือนมามาสู้กันอะเนี่ยไอตัวเเนี่ยกับตัวเนี้ยที่มึงฆ่าล่าสุดอะมอนเห็นปะเออเนี่ย
ไอเจสันกับ
เออ
เจสันที่มัน fade ไอ้นี่ป่ะด้วยสคริปต์อะไรพวกเนี้ยแปลงมาเป็น object อะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่
สันนี่ใช่การ์ตูน
มุกมุกพี่เยอะไป
สีเหลืองๆใช่ไหมการ์ตูนสีเหลืองๆตาโตๆที่เคยรอทำอันนั้นซิมสัน
ซิมสันนี่คล้ายซิมสันซิมสันนี่คล้ายนี่ป่ะบ้องที่เป็นเอาไว้ทาตัวป่ะทาตัวเด็กป่ะ
เอออันนั้น
มันจอห์นสัน
คาสัน
มุกกี้อะไร
คาสันนั้นมันทารองเท้า
จอห์นสัน
รองเท้า
จอห์นสันที่เดียวไอ้ไอ้ไอ้ป้องจอห์นสันที่แบบมันอยู่ตามตามด้ามไม้ป่ะ
มันอะไรวะสันไม้อะโอ้ยเหี้ยมุกกี้อะไรเนี่ยพี่
จอห์นสันนี่ใช่ที่แบบว่าหัวเราะเอิร์กอาร์กเอิร์กอาร์กปะ
เออนั่นเด็
สัตว์ทำเปลี่ยนเรื่อง
ป้องป้องพี่พี่ป้องพี่ช่วยมึงอยู่ป้องพี่ช่วยมึงอยู่ป้องพี่ช่วยมึงอยู่พี่ช่วยมึงอยู่ช่วยมึงอยู่มึงเล่นมุกมาเดี๋ยวกูตบให้เล่นมาเลยป้องเล่นมาลองลองเล่นมาลองเล่นมาป้องเดี๋ยวพี่ตบให้ เล่นมาเลยพี่ช่วยมึงพี่ช่วยมึงเต็มที่ป้องเล่นมาป้องเล่นมาเล่นมาเล่นมา
พี่แถวนี้แม่งเออช่างมันเถอะ <laughs> กูไม่รู้กูได้เล่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยป้องป้องป้องมึงมึงมึงเล่นเลยมึงเล่นใช่ไหมมึงเล่นใช่ไหมกูตบให้ฮะตบมุกให้มึงฮะ
มอนเมื่อไหร่มันจะฆ่ากูเนี่ยกูอยากตายแย่
ไอ้เยี่ยมอนแม่งกวนตีน
ผมหามันไม่เจอ
แม่งฆ่าพี่ฆ่าน้อง
ตึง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 
ปึ๊บปึ๊บดึงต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 ึงโอ้มันมันไอ้เหี้ยมันอยู่คนเดียวเลย
ไหนวะ
กูตื้อดึงตึงตึงนานไปหน่อย
พี่คนอยู่ไหนพี่คน
แย่จัง
ไอพี่อีกคนอยู่ไหน
อะไรวะพี่สี่สิบห้า
คน ไม่รู้มันตาย
พี่เฟิร์สไปฆ่าคนอยู่พี่เฟิร์สเป็นพี่เฟิร์สเป็นพี่เฟิร์สเป็น
พี่เฟิร์สเงียบ
พี่เฟิร์สเป็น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 
ไม่ไม่ไม่ที่ที่กูไม่ตอบนะไอ้สัตว์
อย่าว่า
พี่เฟิร์สเป็น
คนเดียวนะเรื่องเรื่องที่เรื่องที่เอมอน
ไอ้พวกมึงช่วยพวกมึงช่วยฝัดเลยเฮ้ยช่วยฝัดบอกคนดูพี่เฟิร์สเป็นนินจาเต่าแล้วมันก็นินจาเต่าเหมือนกันหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
คนด่า
ฮัลโหลมาฮัลโหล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 ปริโอฮัลโหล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 
แฟนครับคุยกับผมดีๆมาคุยกับน้องพลอยได้ไหมครับ
เออ
ได้ครับคุณ
ได้ไหมครับ
ป้อง
โอ้ยไอ้
โอ้ยมันลำเอียง
ลำเอียงอะไรลำตรงๆเนี่ย
พี่เฟิร์สมันพี่เฟิร์สมันหน้าหนังเต๊ด
นะคะ
โอ้ครับพี่เฟิร์สลำเอียงนะ
เออพี่เฟิร์สมันเต๊ด
เอียงอะไรครับไปไปพูดกับไอ้มอนด้วยได้ไหมครับ
ใครใครเป็น
ด่าด่าขนาดนี้ยังไม่รู้สึกแม่ง
พี่พี่เฟิร์สแม่งเต๊ด
เออเกิดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมโดนแม่ด่ามา
นั่นไงกูว่า
นั่นแหละกูว่า
พี่เฟิร์สมันเต๊ด
พวกมึงอยู่ไหนวะ
นี่พี่เฟิร์สเวลา
ไม่อยากจะบอกพี่เดินสวนผมไม่ยังกับเพื่อนตั้งหลายรอบ
ไอ้ไฟ
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
จางสัตว์เฟิร์สเธอมัน
ไม่เห็นจริง
ๆพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเดี๋ยวผมใบ้พี่เฟิร์สเดี๋ยวผมใบ้ผมใบ้พี่เฟิร์สเดี๋ยวผมใบ้นะ
ไม่มันมันชี้อยู่แถวๆเนี้ย
ผมอยู่นี่
แต่เดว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 เดว
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่จำไอ้ทางเข้าหุ่น
เดวแต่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 เดว
มีหุ่นทหารเฝ้าเยอะๆบ้านที่ชอบออกไปข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกเขาอย่าบอกเขาอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
ไม่อะพี่เฟิร์สแม่งแบบเวลาเป็นอย่างนี้ไงก็แบบอ่อนให้พี่น้องใช่ไหมล่ะ
เออ เอออ๋ออ่อนอ่อนให้อ๋อ
ใช่ป่ะพี่เฟิร์ส เออเขาอาจจะบอกเดี๋ยวเขาก็บอกอ่อนให้เว้ย
อ่อนอ่อนให้พี่น้องหรือว่าไม่ใช่อ่อนจริงเหรอวะ
เออ
มาแล้วเนี่ย
พี่เฟิร์สขา
โคตรเหี้ย
ใครเป็นใครเป็นเสียงแตกแล้วเนี่ย
เอชเม
กูหมั่นไส้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยยิงแม่งเลย
โอ้ย
จริงเหรอ
ยิงใครวะ
ไอ้เหี้ยยิงใครวะ
ยิงแม่ง
จริงเหรอ
มึงอยู่กับกูพวกมึงปลอดภัยอ่ะกูบอกเลย
กูไม่อยู่กับมึงแล้วกันพี่ไม่ปลอดภัยไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
กูไม่เชื่อ เออคำคำพูดพี่มันหลอกลวงมันเชื่อถือไม่ได้
คำ พูดพี่
หลอกลวงเหี้ยอะไรล่ะ
คำพูดพี่
ก็กูบอกแล้วเนี่ยกูมี
คำพูด
เนี่ยเดี๋ยว
ธนูเนี่ยเฮ้ยกูมีธนู
แหมโมเดิร์นก็เก็บธนูได้ป่าวะ
ไม่
นายไอ้เฟิร์ส
เออ
กูมีธนูตั้งแต่แรกป่าวะ
พี่ธนูเว้ย พี่เฟิร์สพี่ธนูเว้ยพี่เฟิร์สพี่ธนูเว้ยเฮ้เฮ้
เออ
เฮ้
ไอพี่เฟิร์ส
นี่กูยิงได้สองรอบด้วยเนี่ย
กูไปแล้วเฮียโอ้ยโอ้ยไม่ยิงกูพี่เฟิร์สยิงกู
ไอพี่เฟิร์สมีธนูเหรอพี่เฟิร์สมีธนูเหรอ
พี่โบ๊ทเป็นเหี้ยอะไรวะพี่
อ๋อ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ลง
เอ้าเฮ้ยไอ้ไอ้ผมขาวเป็นไอ้ผมขาวเป็นพี่ชุดขาวชุดขาวเป็นชุดขาวเป็น
ลงตายด้วยนะ ชุดขาวใช่ไหม
ชุดขาวกำลังมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไปพี่เฟิร์สกำลังขึ้นไป มันกำลังโดดข้ามมันกำลังโดดข้ามมันกำลังโดดข้ามพี่ระวัง
มันกำลังเต็มแผนหน้า แผนแรกแน่
ชุดขาวมันกำลังโดดข้ามเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้มันอยู่ข้างล่างเดินอยู่ข้างล่างเดินอยู่ข้างล่างมันเดินอยู่ข้างล่างเห็นไหมพี่เฟิร์สก้มลงไปพี่เฟิร์สก้มเลยเห็นปะนั่นเออยิง
ไหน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  เห็น
ปังโอ้ยไม่แม่นเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเห็นแล้ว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 
ไม่แม่นเลยความแม่นไม่มีเลยพี่เฟิร์ส
โอ้ ย
ๆโอ้ย
เอาดิ ยิงเน่ยิงมันยิงมัน let's go
โคตร
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เกลือเย็ดเด้
เอ อจบไปเราต้องเสียสละพี่น้องกันเว้ย
เนี่ยเดี๋ยว
เฮีย
ผมจะโดนแม่ด่าแล้วนะ
ใครเสียงดังไว้สัตว์อย่าให้รู้นะโอ้เป็นพี่พี่ใส่เวลาพี่พี่มีวิธีแก้นะมอนเอาปะ
ไม่เป็นไร ไง
มึงซื้อยานอนหลับมาแล้วมึงวางยาแม่จบ ใส่มึงใส่ไปสิบเม็ดมอนแม่ไม่ด่าอีกเลยกูบอกเลย
ไอ้เหี้ย อัน
แม่ไม่ด่าเลยมอน
อันนั้นหลับหลับแล้วไม่ฟื้นเลย
โคตรเหี้ย
แม่แม่ไม่แม่มึงไม่ไม่นี่เลยแม่ไม่ด่ามึงเลยมอน
หลับไม่ตื่น
เอ้ยพี่รวมตัวเปล่า
กูบอกเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไอ้รวมตัวอีกแล้วอีแส
รวมตัวนี่แหละตัวดีเลยเฮ้ย
เฮ้ยอย่ายิงผม
ไอ้เอาไอ้เหี้ยมันเป็นไอ้เหี้ยมันเป็นไอ้เหี้ยมันเป็น
ว้าย
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยตายหมดตายหมดเลย
ไงมอน ไง
กูแบบกำลังวิ่งสวนเลย
เฮ้ยรวมตัวคำว่ารวมตัวเนี่ยคือสัญญาณที่ไม่ดีไอ้สัตว์
แต่คราวนี้ต้องจำไว้ฮะใครพูดคำนี้แม่งอันตราย
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูเล็งนะกูเล็งไอ้เฮียมอนแล้วแต่กูไม่รู้ว่าเฮียมอน skin ไหนกูขวาปืนปั๊บแม่งไอ้เฮียยิงพลาดตายเลยสัตว์ตายคู่เลย
คือผมรู้เว้ยคือผมรู้ว่าไอ้นี่เว้ยแต่คือเดินขึ้นมาไม่รู้มันอยู่ใกล้ๆกูกูหันปั๊บไอ้เหี้ยเต็มเต็มหน้าดูสิ
อ๋อพอดีว่าอยู่กับพวกพี่พูดนะครับ
ดูดูพี่เฟิร์สพูดสิครับพี่เฟิร์สจะพูดกับผมอย่างนี้อะไรฮะพี่ต้องคอย
เออพี่เฟิร์ส พี่พูดกับผู้หญิงพี่เฟิร์สพูดดีอะครับ
เออ
เออพี่
ว่าไงน้อง
ไม่ไม่ไม่พูดพูดถึงก็
พี่อีชะนีคนนั้นนะครับไม่พูดดีดี
แอ แอแอเอา
พี่พวกกู
ป้องว่าไปป้องพูดไปพี่เข้าข้างป้องพูดไปพูดไปป้องพูดไปป้องพูดไป
พูดถึงไอ้มอนก็ไอ้มอนก็ พูดเหมือนกันนั่นแหละ
กูพูดไม่ได้เพราะมึงเนี่ยพี่
ตัวเหี้ย
คือแบบกูจะดัดเสียงพูดนะ
เดี๋ยวผมจะไม่ติดตามพี่แล้วนะเพราะพี่พูดคำหยาบอ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมันเอ๊ะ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 เดี๋ยวแมทริกไป
เอเต้หลบได้ป่ะ
มันโดนฟันแล้วมันโดนฟันแล้วบลับ
แปะเรียบร้อย
เย้เต้
เด็ด
โหดแสบ
ป่านนี้ถ้าแม่กูอยู่บ้านแม่กูลงมาตบแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะ
อ่าเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวกระโดด
ม่อนม่อนมีชะนีอยู่ข้างบนกระโดดอยู่ข้างบน
เออมีชะนีเกาะต้นไม้อยู่
แทงมันแทงมันแทงมันแบบทะลุทะลวงแทงมันแทงมันแบบอีเปรี้ยวแทงมันแบบอีเปรี้ยวเลย
เย็บมันเย็บ มัน
อีเปรี้ยวโอ้โหเฮียไอเฮียไอเฮียป้องไอสัตว์หลอนไม่เอา
<laughs> โอเคโอเคจบ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบวันนี้ก่อนนะครับผมคลิป
มันมันเอาผัก
ครับอย่าลืมไปกดไลค์กด
เออ
subscribe ช่องพวกผมด้วยฮะ Steep Family นะฮะดักกี้พีนะฮะวิสาดเฟิร์สนะฮะสิบสองไทม์นะฮะ
อืม ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมแล้วก็ฝาก
ฮะแค่นั้นแหละฮะ
follow ทวิตผมด้วยนะครับอยู่ใต้ลิงก์ description นะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับผม
บ๊ายบายฝันดี
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมฮะไอมอนกับพี่เฟิร์สนะมากครับ
เออ เฮ้ยขอฝากหน่อยอันนี้ห้ามตัดเลยนะอันนี้ห้ามตัดเลยนะเว้ยอันนี้ห้ามตัดเลยนะเว้ยนะครับผมทุกคน
ทำไม ทำอะไรวะ ไม่ไม่คือคือผมทำอะไรวะ
ทุกคนครับก็ทุกๆหกโมงนะครับทุกหกโมงเย็นทุกวันนะครับมี live stream นะครับผมในทวิตผมนะครับยังไงก็มาติดตามผมด้วยนะครับ
ตัดตัดตัด
เอาไอ้สัตว์
อย่าลืมไปดูพี่โบ๊ทและ stream นะฮะ
พ่อหมอตัดพ่อมึงไอ้สัตว์ตัดพ่อมึง
น่ะกูรู้แล้วกูรู้แล้วใครเป็น
แล้วตีแฟมิลี่
Steep Family แน่นอน
ตัดพ่อมึงตัดพ่อมึงไอ้สัตว์
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คือช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะพี่เรียนนะฮะแหมแล้วแม่งตายกองรวมกันเลยนะ
กูว่าแล้ว
<laughs> นินจาเต่า
โคตรเหี้ย
เฮ้ย
ไปแล้วพี่เจอกัน
ตายกองเดียวกันเลยสัตว์
เห็นไหมเห็นไหมพี่บดพี่บดยืนเออพี่บดยืนตรงนั้นนั่นแหละไง
เออพ่อมึง
เออถ่ายปองปองปอง
หน้าหน่อยไงหน้าหน่อย
พี่บอสพี่บอส
ถ่ายที่ด้วยปองอ้าวจ้ะ จบเลย
ปุ๊บ
พ่องพี่บอส
ที่เดียวกันฮะ
นินจาเต่าตายหมดเลย
เออได้แล้วเนี่ยได้ฉากนินจาเต่าตายแล้วนะได้ฉากจบคลิปแล้วเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย